สวัสดีครับคุณลูกค้านะครับทุกท่าน ในวันนี้นะครับผมก็จะมา คุยกับลูกค้านะครับว่าจะหาสินค้าที่เวียดนามเอามาขายนะครับ หรือว่า หาสินค้าที่เวียดนามเอามาใช้เอง ก็ได้นะครับ โดย ทางผมเองนะครับมีบริการสั่งสินค้าที่เวียดนามนะครับ ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจก็สามารถติดต่อได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะมีข้อมูลนะครับอันนี้เป็นข้อมูลนะครับ ลูกค้าติดต่อเข้าทางไลน์ได้เลยนะครับ อันนี้เป็น ไอ ดี ไลน์ นะครับหรือว่าสแกนก็ได้นะครับสแกนเข้า ไอ ดี ไลน์ ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไว้ข้อมูล บนหน้าจอนี้แล้วก็ ผมจะมีข้อมูลด้านล่างคลิปนะครับ ถ้าลูกค้าสนใจก็ติดต่อได้เลยนะครับ โดยช่วยติดต่อทางไลน์นะครับเราจะได้ สะดวกนะครับถ้าโทรก็ได้ครับแต่ว่าโทรนี้ อาจจะคือเวลาแจ้งรายการ ทางเบอร์โทรอาจจะไม่สะดวกเท่าไหร่นะครับ โอเคครับ ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาคุยกับลูกค้า สำหรับท่านไหนที่นะครับสนใจ หากาแฟของเวียดนามนะครับซึ่ง กาแฟของเวียดนามก็ มีชื่อเสียงนิดหน่อยครับ <laughs> ไม่ได้บอกว่าจะมีชื่อเสียงเยอะแต่ว่า มีชื่อเสียงนิดหน่อยแล้วก็หลายคนที่มาเที่ยวเวียดนามแล้วก็กินกาแฟแล้วก็ชอบครับอยากจะสั่งมา ฝากบ้างสั่งมาขายบ้างนะครับก็ สามารถสั่งได้นะครับโดยเราจะจัดการให้ได้นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ เราซื้อสินค้านะครับซื้อที่ไหนถูกสุดนะครับ ก็เข้ามาที่เว็บ Shopee เลยนะครับ Shopee นะครับเดี๋ยวผม search คำว่า Shopee ที่เวียดนามนะครับเราก็เข้าลิงก์นะครับ ถ้าลูกค้ายังไม่รู้อันนี้นะครับเดี๋ยวเป็นลิงก์นะ เดี๋ยวลิงก์นี้นะครับ ผมจะเขียนไว้บนนี้จะได้ลูกค้าจะได้รู้ว่า เออเขียนตรงนี้เลยมันจะได้ใหญ่นะครับ อันนี้เป็นลิงก์ Shopee เวียดนามนะครับถ้าท่านไหนที่ยังไม่รู้นะครับ นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราเข้ามาได้เลยนะครับ เข้ามาปุ๊บเราก็ได้ตรงนี้นะครับ แต่ว่าที่นี้เราต้องเปลี่ยนภาษาก่อนนะครับภาษากดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะกดตรงนี้เอาเป็นภาษาอังกฤษนะครับ โอเคนะครับ <coughs> ทีนี้ เราในคลิปนี้นะครับเราจะค้นหา กาแฟนะครับเดี๋ยวผมจะเอากาแฟ อันดับแรกนี่ผมจะ search หา Shopee ก่อน Shopee ไทยก่อนนะครับ Shopee ไทยก่อนนะครับว่า มีไหมสินค้าเป็นกาแฟนะครับ กาแฟเวียดนามนะครับผมเลือกเป็นภาษาไทยนะครับ โอเค อืมมีหลายร้านเลยนะครับ นี่ลองดูนะครับ ร้านนี้มีสินค้าเป็นกาแฟเยอะนะครับ อ๋อไม่ใช่กาแฟ เป็นสินค้าอย่างอื่นนะครับ ดูตรงนี้ก็ได้ อ๋อไม่ชื่ออ่าอันนี้สมมุติว่าลูกค้าไปดูนะครับ ก็เห็นว่ากาแฟกาแฟโอ้กาแฟเอามาขายเยอะเลย สมมุตินะครับ สมมุติเอาเป็นแบบ จี เจ็ด นะ ขาย จี เจ็ด หลายแบบนะครับ อ่า จี เจ็ด ของจุงเวียนนะครับผมเข้าไปดู เราก็ เราก็ยังไม่รู้ว่าคำว่ากาแฟนี่ของเวียดนามเขาเขียนยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะไปแปลนะครับ ก็จะสเลดเลยนะครับ เราก็เอาจากภาษาไทยนะครับ อันนี้ลูกค้าเอาตามถนัดนะ เดี๋ยวผมจะเอาภาษาไทยนะ กาแฟนะครับคำว่ากาแฟ ไทยเวียดนาม อ่าอันนี้เป็นคำว่ากาแฟเวียดนามนะครับซึ่งผมจะ แบ่งมาสองอย่างนะครับอันนี้เป็นคำว่ากาแฟนะครับโอเค ผมได้คำว่ากาแฟมาแล้ว ทีนี้ ผมก็ อยากจะหากาแฟรุ่นนี้นะครับ จี เจ็ด ของจุงเวียนนะครับ Copy เอานะครับไป วางบน Shopee เวียดนาม จี เจ็ด นะครับโอ้มีหลายอย่างเลยเราจะซื้อ Shopee Mall ก็ได้นะครับ Shopee Mall หรือว่าเป็นร้านที่ perfect อยู่นะครับ โอ้มีหลายอย่างนะครับ ซึ่งผมดูแล้วราคาทำไมมันไม่ ราคาตรงนี้ก็ ตัวนี้ ราคาตรงนี้ กับราคาตรงนี้นะครับอันนี้สมมุตินะครับผมสมมุตินะ อ่าอันนี้เก้าสิบเก้าบาทนะครับ ตัวนี้ประมาณ ตัวนี้ประมาณสี่สิบ ผมลองคูณดูนะครับ สมมติว่าสี่สิบแปดเอง ประมาณหกสิบแปดบาทนะครับโดยประมาณนะครับ อันนี้ผมประมาณนะครับไม่ได้เป็น ไม่ได้เป็น ค่าใช้จ่ายนะครับ อันนี้ผมประมาณราคานิดหน่อยนะครับไม่ได้เป็นเป๊ะนะ เพราะว่าเรทราคาอาจจะเปลี่ยนครับ ประมาณหกสิบแปดบาทนะครับซึ่ง ถ้าซื้อที่เวียดนามก็ได้นะครับแต่ว่าอันนี้ผมขอลูกค้านิดนึง ถ้าจะสั่งของที่เวียดนามครับก็สั่งสินค้าเฉพาะที่เราชอบครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าลูกค้าไม่ได้เอามาขายนะลูกค้าเอามาแค่ ลูกค้าเอามาแค่เอามาแค่ใช้ ไม่ได้เอามาขายนะ มีบางอย่างที่เขาขายที่เมืองไทยแล้วราคา ประมาณนี้เราน่าซื้อกว่าสมมติว่าลูกค้าซื้อ หนึ่งถึงสอง กล่องก็น่าซื้อกว่าเพราะว่าถ้าซื้อให้เราสั่งซื้อก็จะมีค่าส่งขั้นต่ำนะครับถ้าลูกค้าสั่งเยอะก็จะได้ นะครับแต่ว่าว่าสั่งน้อยก็ อาจจะเสียเยอะกว่านี้ แต่ว่าถ้าสั่งน้อยทางสั่งเยอะนะครับลูกค้าก็จะได้เป็นสินค้าตัวจริง มาจากเวียดนาม แต่สินค้านี้ก็น่าจะเอามาจากเวียดนามอยู่แต่ผมไม่รู้ว่าเขาเอามายังไงครับ ไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าถ้าสั่งกับทางเราก็เป็นสินค้า มาจากเวียดนามจริง นะครับ อันนี้ผมสมมุติกาแฟนะ ดูว่า ก็จะมีกาแฟหลายอย่างนะครับ ดู กาแฟนะครับ ลูกค้าเคยรู้จักไหมครับ กาแฟฝังฟอนนะครับ กาแฟฝังฟอนนะครับ ก็ เดี๋ยวรู้ว่าที่เมืองไทยมีขายไหม นี่ผมขอดูนิดนึง <laughs> ไม่ได้ อ่า ไม่ได้มีปัญหาอะไร อืมสมมุติตัวนี้นะ สมมุติตัวนี้เดี๋ยวเราไปดูยี่ห้อกันนะครับว่า <coughs> เป็นยี่ห้อไหน เราไปดูแต่ว่าจริงๆแล้วผมว่าอันนี้น่าซื้อที่เวียดนามครับ เพราะเมืองไทยมีน้อยนะ มีน้อยเลือกน้อยเดี๋ยวเอา ไอ้นี่ นี่อ่าลูกค้าก็สามารถเขียนไอ้นี้เข้ามาได้นะ ก็สามารถเขียนหรือว่าเดี๋ยวผมจะเอา เอาไอ้คำว่ากาแฟด้านล่างให้นะครับ ผมเอากาแฟเอาไอ้นี่ไว้ด้านล่างคลิปให้เดี๋ยวผมเขียนไว้ จะได้ อ่าผมเขียนไว้เดี๋ยวผมเอาไว้ด้านล่างคลิปให้นะครับ ถ้าลูกค้าสนใจนะ อ่ามีหลายอย่างเลยนะครับกาแฟนี้นะครับ โอ้ราคาก็ไม่แพงด้วยนะ โอ้ราคาไม่แพงนะครับ มีเราจะซื้อที่ร้านที่ มียอดขายเยอะ แล้วก็ น่าเชื่อถือนะครับ สมมุติว่าเป็น Shopee Mall นะครับ ร้านแบบนี้นะครับก็จะดี ผมจะไม่แนะนำให้ซื้อร้านที่เล็กๆขายน้อยนะครับ ก็จะแนะนำแบบนี้นะครับ เออเดี๋ยวเปิดดูนะครับ กาแฟ คลิปน่าจะยาวแล้ว <laughs> โอเค กาแฟนะ เออโอเค ร้านนี้ free ship คือไม่เสียค่าส่งนะครับ เขาเขียนไว้แต่ว่าบน Shopee ไม่รู้อ่ะ <laughs> เดี๋ยวเราต้องลองสั่งนะครับ ดูว่าเขามีของอะไรบ้าง เขามีอยู่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด รายการนะครับ ที่ขายโอ้มีแต่กาแฟเลยนะครับ ร้านนี้น่าซื้อนะครับ ถ้าลูกค้าสนใจนะเดี๋ยวผมเอาลิงก์ให้ด้านล่างนะครับ แต่ไม่เป็นไรลูกค้าก็สามารถใช้ไอ้นี้เข้ามา search ได้ เดี๋ยวผมจะเอาไว้ด้านล่างคลิปให้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไว้ด้านล่างคลิปให้นะ อ่า เมื่อกี้ผม search โทษที เมื่อกี้ผม search คำว่ากาแฟนะ กาแฟนะ เดี๋ยวผมจะเข้ามา กาแฟนะ นี่ อ่า โอเคนะ เดี๋ยวผมเอาไว้ด้านล่างคลิปให้ ถ้าลูกค้าสนใจก็ search หาได้เลย นะครับ อืม ถ้าสั่งกาแฟเราต้องสั่งด้วยไอ้นี้มาด้วยนะครับ ฟิน ลูกค้าต้องดูรูปนะครับ ไอ้นี่นะครับ ลูกค้าชอบนะครับ อ่า เดี๋ยวจะเอาไว้ตรงนี้ให้ ภาษาไทยนะ โอเค ลูกค้าต้องสั่งตัวนี้มาด้วยนะ หรือว่าอันนี้ลูกค้าไม่เป็นไรลูกค้าก็ ติดต่อเราได้เลยนะแล้วก็ให้เราสั่งให้ เพราะว่าบางครั้งให้เราซื้อกาแฟนี้ก็ให้ร้านเขาแถมให้ก็ได้นะ ตัวนี้ถูกครับโอ้ถูกเลย ไม่แพงนะครับตัวนี้ แต่ถ้าเราเอาแบบนี้ก็แพงนิดนึง ประมาณอันนี้ประมาณสองร้อยกว่า ประมาณสองร้อยกว่านะครับตัวนี้ แต่ว่าดูสวยนะ ดูสวยโอ้ดูดูดีเลยดูดีเลยโอเคนะ ครับ โอ้กาแฟมีหลายอย่างนะครับลูกค้าเดี๋ยวผมดูกาแฟนะกาแฟ search คำว่ากาแฟนี้น่าจะเยอะ เอาไม่ได้อันนี้ search ใน Shopee Shopee เวียดนาม เราต้อง search ตรงนี้ อืมมีหลายอย่างเลย เราจะดูร้านไหนที่แบบ ขายเยอะๆ ร้านไหนที่ขายเยอะๆนะครับ ถ้าลูกค้าจะเอามาลองนะ นี่ ขายเยอะเลยทีเดียว โอ้ร้านนี้ ขายเยอะเลยน่าลองนะครับอ๋อร้านนี้จะมีให้ด้วยนะครับมีฟินมาให้ด้วยนะ มีคลิปด้วย มีคลิปสำหรับกาแฟด้วย มีฟินกาแฟให้นะครับอันนี้เขาแถมให้ อืมในราคานี้ เออสวยงามเลยครับ แต่ว่าฟินกาแฟนี้ไม่รู้ว่า นี่มันจะเป็นแบบนี้ เออ ตัวนี้มันราคาถูกครับ แต่ไม่เป็นไรเราก็ใช้ได้นะครับ อืมครับ โอเคนะเดี๋ยวผมเขียนอันนี้ไว้ สั่งกาแฟนะครับ อันนี้คือแปลมาแล้ว สำหรับลูกค้า หากาแฟนะครับ โอเคเดี๋ยวผมเอาไว้ตัวนี้ด้านล่างคลิปนะครับอ่าโอเคครับ เดี๋ยวผมจะย้ำนิดนึงนะครับถ้าลูกค้าสนใจจะสั่งซื้อสมมุตินะ สั่งซื้อสินค้าตัวนี้เออรายการอ่าตัวนี้ดิ อ่าดีลูกค้าก็ copy link นี้นะครับ คือเวลาเราจะขอก็จะขอเป็นลิงก์นี้นะครับ แล้วก็ขอจำนวนนะครับ สมมุติว่าลูกค้าดูได้แล้ว ลิงก์นี้ อยากได้ เออสิบยี่สิบรายการสักยี่สิบสิบรายการนี่ สิบรายการเอาสิบรายการก็ได้นะกาแฟแบบนี้นะ ก็แจ้งมาให้เราได้เลยว่าอยากได้สิบรายการ เราก็จะคำนวณค่าใช้จ่ายให้รวมแล้ว คือถึงมือลูกค้าเลยนะครับ ลูกค้าไม่ต้องทำอะไรเลย เราลูกค้าแค่จ่ายตังค์นะครับ โดยอันนี้เราจะส่งมาถึงที่บ้านเลยนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ โอเคครับ ถ้าลูกค้าสนใจสั่งซื้อนะ ก็เดี๋ยวผมมีข้อมูลด้านล่างคลิปนะครับ ด้านล่างคลิปนะครับ ติดต่อได้เลย แอดไลน์เข้ามานะครับ หรือว่า สแกนได้เลยนะครับ ไอ ดี ไลน์นี้ นะครับ โอเคครับ เดี๋ยว ผมจะจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อน แล้วถ้า ลูกค้าสนใจสั่งซื้อเป็นสินค้าอย่างอื่น หรือว่าสนใจเป็นสินค้าตัวไหน ก็ search หาได้เลย หรือว่าต้องการให้ผมช่วยหาสินค้า บน Shopee นะ เพราะว่า Shopee ช่วงนี้ผมรู้สึกว่ามีทุกอย่างแล้ว ก็สามารถทักหาได้เลยนะครับ โดยช่องทางนี้นะครับ ช่องทาง ไลน์ได้เลยนะครับ ทักหาได้เลยนะครับ โอเคครับผมขอบคุณที่ได้รับชมคลิปนี้นะครับครับ สวัสดีครับ